จตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 31 สวัสดีครับ อยู่ที่สนามศุภชลาศัยนะครับ จะพาทุกคนไป ชมเกมฟุตบอลนะครับ จตุรมิตรสามัคคี ครั้งที่ 31 นะครับผม ก็ปีนี้อัสสัมเป็นเจ้าภาพครับ ก็ จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศกัน ปีนี้น้องผมม.1 ไปเป็นเด็ก จูงมือนักบอลแต่ว่าจะเก็บภาพให้ดูด้วยนะครับ ซื้อเสื้อเรียบร้อย มันมีช็อปข้างนอกด้วยจริงๆแล้ว แต่ว่าผมร้อนก็เลยเดินเข้ามาข้างใน มันจะมีช็อป ให้ซื้อตั้งแต่ ข้างนอกได้เลย ก็ ช่วงเช้าครับ ยังไม่ค่อยมี ศิษย์เก่าหรือแฟนบอลมามาก แต่ก็พอมีอยู่พวกผู้ปกครอง ก็ได้เสื้อมาแล้วครับทุกคน สวยนะ ดู มันจะมีความ ลายผ้านิดหน่อย เดี๋ยวใส่เข้าไปสนามเลย ก็ฟุตบอลจตุรมิตรเนี่ย คือเขาจะ2 ปีจัดทีนึงแล้วก็จะวนเจ้าภาพไปเรื่อยๆครับ ปีนี้เป็นของอัสสัม ปีหน้าเหมือนจะเป็นกรุงเทพคริสเตียน แล้วก็วนไป ครบรอบก็จัดใหม่ กลับมาปีนี้นะก็ ดูคึกคักขึ้นนะครับ เพราะว่าเหมือนมันผ่านช่วงที่แบบว่าที่เป็นโควิดนะครับปี2 ปีก่อนนะครับ มันใกล้ช่วงโควิด คนก็ไม่ค่อยจะกล้ามากันเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะตอนนั้น ปีนี้ก็ เยอะเลย แต่ว่านี่คือตอนเช้านะ เดี๋ยวต้องดูตอนบอลแข่งนะครับ เริ่มคิกออฟเนี่ยบ่ายโมงนะครับผม แล้วก็คู่2เนี่ยจะเป็น4 โมงนะครับ จตุรมิตรเนี่ยคือถ้าเป็นศิษย์เก่าหรือเป็นนักเรียนสวนกุหลาบเนี่ย คือเขาจะ เรียกนะรอคอยกันมากเลย เพราะว่ามันบรรยากาศคือมันมันมาก เวลาแบบว่า บอลแข่งเอกลักษณ์สำคัญเลย เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของจตุรมิตรเลยก็คือการแปลอักษรนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าการแปลอักษรเนี่ยมัน ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวก็ ลองท้องก่อนครับ พวกของกินนะครับ อาหารหรือเครื่องดื่มก็ ข้างสนามก็มีนะครับผม มีเยอะด้วย ครับ มีเนี่ยไส้กรอก อีสานนะครับ ข้าวเหนียวหมู แล้วก็พวกเครื่องดื่มน้ำอัดลมมีหมดเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในสนามแล้วนะครับ คนเยอะกว่าที่คิด ว่า เขามาดู แปลอักษรกัน ตอนแรกคือกะจะนั่งให้มันตรงกับสแตนของสวนกุหลาบเลยแต่ว่า คนมาเยอะครับเลย เยื้องๆมานิดหน่อยตรงนี้ แต่ก็ยังพอเห็นอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพิธีเปิดนะครับผม อลังการนะ <laughs> มีพูด้วย ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วก็จะเริ่มการแข่งขันคู่เปิดสนามนะครับ เป็นกรุงเทพคริสเตียนนะครับ จะเจอกับสวนกุหลาบนะครับผมตอนนี้นักเตะสองทีมก็ลงวอลกันแล้ว สวนกุหลาบอยู่วะ อีกไม่นานนะครับก็จะเริ่ม เกมนัดเปิดสนามของ จตุรมิตรครั้งนี้แล้วนะครับ น้องผมไปเป็นเด็ก จูงมือนักบอล คิกออฟครับทุกคนเกมเริ่ม การแปลอักษรระหว่างเกมนะครับทุกคนก็ทีมไหนแข่งอยู่เนี่ยก็จะมีการ หยอกล้อกันไปมานะครับ เป็นโค้ช1-1ครับ2-1ครับทุกคน ก็ตีไข่แตกได้แล้วนะครับ ครับก็ จบเกมครับ แพ้3-1ครับก็กรุงเทพคริสเตียนชนะไปนะครับ ก็เสียดาย นิดเดียวครับเกือบตีเสมอได้แต่ว่าก็ลูกเกมเขา แข็งกว่า เขาคมกว่าเขาสวน เอาเลย คู่ต่อไปจะเป็นคู่ เจ้าภาพครับ เจอกับเทพศิรินทร์นะครับ ก็ตอนนี้ครับระหว่างรอออกจาก สนามครับ ก็เดี๋ยวจะมีกองเชียร์เทพศิรินทร์นะครับขึ้นมา นั่งแทนนะครับคู่ต่อไป คนมัน แน่นจริงครับยังลงไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ขยับเลย คืออาจจะไม่ได้ถ่ายระหว่างเกมมากนะครับเพราะว่า อินเกินครับถ่ายไม่ทันด้วยครับทีแรก 2-0 2-1 ก็ถ่ายไม่ทันแล้วก็ 3-1 เป็นบรรยากาศกองเชียร์เป็น รูปเกมแล้วกันวันนักเรียนเขาเล่นกันประมาณไหนเนาะอาจจะมีตัวอย่างบ้างนิดหน่อยให้ทุกคนได้ดู ออกมาแล้วครับทุกคน กับความพ่ายแพ้ <laughs> กับความพ่ายแพ้ ต่อกรุงเทพคริสเตียนครับก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน เซ็งไหม
ไม่เสีย
ไม่เซ็งไม่แย่ อิ่มเลยไหมไม่รู้จะกินอะไรเลยโดนไป3 ลูกอิ่มเลย
ผมป้อนไป3 คำ
ไม่เป็นไรครับ บอลมี3นัดครับแพ้1แมตช์ ไม่ได้แปลว่าจะเข้าชิงไม่ได้ถูกไหม
ถูก
สรุปแพ้แม่ง3แมตช์เลยเหี้ย